โอเคครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับด่านใหม่นะครับ ในการอัปเดตเพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับ ในวันนี้นะ ในด่าน ไฮฟ์เทอร์มินัล นะครับ เดี๋ยวเราลองไปครับว่าด่านนี้มีจุด ซุ่มจุดยิงตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเรา ไปข้างหน้ากันก่อนนะครับ จุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่สามารถยิงได้นะครับ นี่ ศัตรูมา ได้ทางเดียวนะ เราจะเห็นศัตรูก่อนนะครับ แล้วก็ สามารถหลบได้นะครับ นี่ออกไปยิงได้นะครับ แล้วก็หลบนะครับ นี่ถ้าศัตรูโผล่มาฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ระเบิดเพื่อน โอ้โห ศัตรูมาพอดี โอเค แล้วก็เพื่อนช่วยยิง ถือว่าโอเคนะครับ ส่วนมุมนี้ไม่ค่อยได้เปรียบเท่าไหร่นะครับ นี่ศัตรูเห็นเราได้หลายทางนะครับ นี่ ผมมาแป๊บเดียวจะตายแล้วเนี่ย เรียบร้อยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นๆบ้างครับ มุมนั้นนะครับ มุมนั้นศัตรูอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ตรงนี้ขึ้นได้นะครับ แต่ว่าศัตรูก็จะเห็นเราชัดเจนนะครับ โอเค นี่เราเห็นศัตรูชัดเจนนะครับ ศัตรูจะเข้าทางประตูด้านข้างของแผนที่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับ โอเค ยิงไม่โดนครับ มาดูมุมเดิมกันก่อนนะครับ เดี๋ยวมาช่วยเพื่อนนิดนึงครับ นี่เรายิงให้ศัตรูเจ็บก่อนก็ได้ครับ ก่อนที่จะเข้าไปดวลกับเพื่อนเราในห้องแคบนะครับ นี่ครับ มุมนี้เป็น AK ก็ได้สไนก็ได้นะครับ เป็นใครเล่นสไนนะครับ แล้วมุมนี้ก็เห็นหัวโผล่ด้วยครับ โอ้โห โดนระเบิดครับ เดี๋ยวเราวิ่งไปลุยเลยแล้วกันครับ นี่มุมนี้ มุมนี้ปืนกลถือว่าโอเคนะครับ แล้วเขามีมุมหลบด้วยนะ ตรงนั้นนะ ให้ระวังให้ดีนะครับ โอเคปาระเบิดไป เดี๋ยวเราไปเล่นฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งนะครับ คือฝั่งนี้นะครับ มาเล่นในห้องตรงนี้นะ สามารถมาได้นะครับ โอ้โห มายิงเลย ตรงถ้าอยากรู้ว่าเขาอยู่ไหม สามารถดูได้นะครับ ตรงนี้เป็นกระจกใสนะครับ นี่ดูก่อนได้นะ มี2คนนะครับ นี่ตรงนี้ก็ยิงได้นะครับ ห้อง แคบๆตรงนี้นะ โอเค ตรงนี้สามารถ หลบมาเต้นได้นะครับ ศัตรูยิงเราไม่โดนนะครับ ถ้าศัตรูมาก็เราก็โผล่ออกไปยิงนะครับ ถ้าเป็นท่ายืนเต้นบางท่าเนี่ยศัตรูจะไม่เห็นเลยนะครับ อันนี้น่าจะเห็นผมเต้นอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่ศัตรูมาแล้วก็ โผล่ออกมายิงครับ ก็เรียบร้อยครับตัวสุดท้ายนะครับผม เขาพยายามยิงผ่านประตูไปไม่รู้ยิงใครนะครับ เราก็ โผล่ออกมาด้านข้างเพื่อยิงเลยนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ด่านใหม่นะครับ ใครมีจุดอื่นๆก็ มาบอกเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้เท่าที่ผมไปลองเล่นมานะครับ ก็จะมีมุมยิงอยู่ประมาณนี้นะครับ บางมุมก็ได้เปรียบนะบางมุมก็เสียเปรียบศัตรูอยู่นะครับ แล้วก็ด่านนี้เล่นสไนก็ได้นะครับผมเล่นดีอยู่เหมือนกันนะครับ ด่าน สำหรับ เล่นสไนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ปืนใหม่แล้วก็วงล้อหมุนครับ เป็นหมุนสะพรั่งนะครับผมนี่ปืนใหม่เข้ามาเป็น AN ระดับคลาสม่วงนะครับ มี perk เริ่มแรกอยู่ที่ 4 perk นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็น skin ที่ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ เป็นดอกกุหลาบด้วยนะครับนี่เป็นช่อดอกไม้ดอกกุหลาบนะครับ โอเค แล้วก็มีระเบิดนะครับ ซึ่งก็ใช้เดี๋ยวเราไปดู ค่า damage อยู่ที่ 32 นะครับ ความแม่นยำทะลุอัตราการยิงการควบคุมก็น้อยสมกับเป็น AN แหละครับ ก็ควบคุมยากนิดนึงนะครับ ปืนก็ค่อนข้างที่จะดีดอยู่แต่ว่า skin ยอมรับเลยว่าสวยมากนะครับ ใครอยากได้ก็ไปหมุนได้นะครับ แล้วก็ระเบิดนะ สามารถเก็บให้ครบ100 ชิ้นส่วนนะ ใครอยากได้ระเบิด skin นี้นะครับผม 100 ชิ้นส่วนนะครับ จะได้ถาวรนะครับ ถ้าใครไม่ครบก็จะได้แบบ แล้วเอาไปแลกเนี่ยก็จะได้แบบ ไม่ถาวรนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับลาไปก่อนนะครับ อัปเดตใหม่ขอให้เล่นเกมกันให้สนุกครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม